อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 098-965-5964
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทานข้าวหมูแดงหมูกรอบ 79 ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ ศิริพรโภชนา ร้านศิริพรโภชนาตั้งอยู่ถนนมหันนบ ถ้ามาจากเสาชิงช้า ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าดังในย่านนี้ เป็นความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มจากรุ่นอากงที่หาบเล่ขายแถวสนามหลวง จนมาปักหลักที่เสาชิงช้า ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว แต่ยังมีอาป้ารุ่นที่ 3 ช่วยกันดูแล ด้วยความเป็นกันเองของอาป้าและความอร่อยของรสชาติอาหารทำให้มีลูกค้าไม่ขาดสาย ความพิเศษของที่นี่ หมูแดงเป็นสูตรอากงกว่า 100 ปี ที่ย่างด้วยเตาถ่านจนเนื้อนุ่ม ฉ่ำ หอม น้ำราดรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน นอกจากนี้ยังมีผัดกระเพาะหมูเกี่ยมฉ่าย ปลากระพงผัดขึ้นช่าย และต้มยำไข่ปลาที่ต้องลอง ร้านศิริพรโภชนาเปิดขายทุกวัน 6 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 097-002-9563 หรือ 092-565-1192 ข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่เคยไปทานแล้วคอมเมนต์มาบอกถึงความอร่อยของร้านนี้กันได้ หรือถ้าใครมีร้านอร่อยอร่อยอื่นๆ แนะนำคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้าค่ะ